เฮ้ยเจ้าจิ๋ว
ขยับแล้วนะครับ
เฮ้ย
เอ้ยดุกดิ
เฮ้ยดุกดิกแล้วนี่ดุกดิกแล้ว
ดุกดิ เอ้ยดุกดิ
เฮ้ยดุกดิกแล้วนี่ดุกดิกแล้ว
ดุกดิ
อัลตราซาวด์อีกรอบวันนี้
ใช
ตอน่นี้ เจ้าจิ๋วอายุเท่าไหร่แล้วนะ
สิบวีคกับอีกห้าวัน
ก็คือสองเดือนครึ่งนิดๆ
ใช่ค่อนไปทางจะสามละอีกนิดเดียว
ตื่นเต้นน้อยลงไหมจาก คนแรก
จริงๆต่างกันเยอะมากนะ เอาพูดความรู้สึก
อ่ะมา
อาจารย์มาแล้ว
เฮ้ยเจ้าจิ๋ว
ขยับแล้วนะครับ
เฮ้ย
เอ้ยดุกดี
เฮ้ยดุกดิกแล้วนี่ดุกดิกแล้ว
ดุกดี
ข้างล่างเป็นศีรษะนะครับ
ศีรษะอยู่ด้านล่างนี่ใช่ไหมฮะ
อ๋อ เป็นเริ่มเป็นรูปร่างเป็นคนแล้วเป็นตัวแล้วอะ
เออ
เอ้ยนั่นไงคะ
เอ้ยใช่ป่ะขาป่ะฮะ
ใช่ครับ
เอ้ยนี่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 ขาโอ้ขายาวเชียวลูก
ได้แล้ว
เออ เออ
เห็นหัวใจนะครับ
เอ้ยเห็นหัวใจตุ๊บๆเล็ก
เอ้ยหัวใจตุบๆแล้ว
โอเคครับ
นี่ โอ้ยขยับขยับจะดิ้นเหรอลูก
ๆนี่ไงงอแข้งงอขา
เอ้ยมือ เห็นแขนเห็นขาแล้ว
อุ้ยดุกดิกมากเลยนะ
ครับ
อืมดูดิ
โตไวไหม
สวยมากเลยอ่ะคราวที่เราจำได้สองสองเซนครึ่งเนาะสองเซนครึ่ง
เออนี่เป็นรูปเป็นร่างแล้วว่า
นี่ก็เริ่มขยับตัวนะขยับตัวมาก
คือจริงๆพอมาเห็นอย่างนี้ก็ตื่นเต้นนะแต่คือพอระระหว่างก่อนที่จะมาเนี่ยคือความตื่นเต้นน้อยกว่าคนแรกเพราะว่าแบบเราก็มัวไปโฟกัสลูกเลยเราต้องเลี้ยง
ครับ
อืม
พร้อมอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็รักเหมือนกันนะคะ
นี่โอ้นี่เห็นชัดเลย
ครับ ให้ภาพคุณพ่อไปหนึ่งภาพนะครับ ผมขอ มอนิเตอร์หัวใจ
อืม
หัวใจตุ๊บๆเห็นไหม
ตุ๊บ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  อันนี้วัดการเต้นหัวใจ
ร้อยเจ็ดสิบสามอยู่ในเกณฑ์ปกติครับ
ทุกอย่างปกตินะครับ อยู่ในเกณฑ์ดี เรียบร้อย
โชคดีที่ไม่ต้องแอดมิดจ้ะ <laughs> ถึงแม้ว่าน้ำหนักจะลงนะคะ ตอนนี้น้ำหนักคือบางวันชั่งอยู่บ้านคือ สามสิบเก้าจุดห้า
น้ำหนักลงเยอะเลยนะ
เออ น้ำหนักลงเยอะมาก
แต่ก็ยังปลอดภัยอยู่ใช่ไหม
แต่ ยังปลอดภัยเพราะว่าช่วงแบบสามเดือนแรกเขาจะมีถุงอาหารของเขาเอง คุณหมอก็บอกว่าแค่แบบเมนเทนให้เราแบบไม่เป็นลมก็พอต้องกินอะไรหวานๆอย่างเงี้ย
กินเยอะๆสู้เดี๋ยวคราวหน้าอัปเดตใหม่แค่นี้นะ
สู้ค่ะ เอ๊ะ บาย เจ้าจิ๋ว